สวัสดีครับ ผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ วันนี้ก็ไปเจอ product ใหม่นะครับ Peanut Bar ก็ถั่วตัดนะฮะ บาร์นี่ภาษาอังกฤษก็แปลว่าแท่งอะไรอย่างเงี้ย peanut ก็ถั่วลิสงนะ ถั่วตัดนะครับ แล้วก็ ยี่ห้ออะไรเนี่ยกวงเม้งนะฮะ ไม่น่าเชื่อครับผมซื้อมาเล่นๆเนี่ย ตอนแรกไม่คิดจะรีวิวนะ เห็นถั่วตัดแล้วอยากกิน นะ ก็เดี๋ยวนี้เข้ามาทำเป็นใส่ห่อย่อยข้างใน นะครับ แต่ปรากฏว่าพอกินเข้าไปแล้วเนี่ย อันนี้เอ่อสิบสามบาทครับ บอกไว้ก่อน ราคาเอ่อน้ำหนักสุทธิสี่สิบแปดกรัม กินเข้าไปแล้วหยุดไม่ได้ครับ นี่ซองที่สามแล้วฮะ กินออกจากหน้าร้านซื้อออกมานะครับปุ๊บ จากเซเว่นนะปุ๊บแล้วก็ กินจานเดียวโอ้โหหยุดไม่ได้ครับ อร่อยจริงๆนี่ครับมีหน้าเขาถึงบอกว่าอร่อยแล้วบอกต่อนะฮะ เดี๋ยวมาดูข้างในครับ นี่ครับข้างในเขาเป็นห่อย่อยอย่างนี้นะฮะเป็นถั่วตัด ก็สไตล์คล้ายๆกับของพม่าที่มาดังช่วงหลังในแง่ของฝากนะ ของพม่าก็จะมีของ ถั่วตุ๊บตับนะฮะเป็นตุ๊บตับแต่ทำเป็นไซส์เล็ก แล้วก็ถั่วตัดไซส์เล็กแล้วก็ห่อเป็นแพ็กเกจย่อยในห่อใหญ่อีกที นะของบ้านเราเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยห่อใหญ่ข้างในปุ๊บแล้วก็เจอของเลยแต่อันนี้เนี่ยเขาจะเป็นห่อย่อยแบบเมืองจีนนะครับ อย่างพม่าก็มาใช้กันนะฮะ ก็คือ อ่า ห่อแล้วเนี่ย มันจะค่อยทยอยกินได้นะครับแล้วก็ ไม่หืนง่ายนะครับถ้าเกิดถั่วตัดเนี่ยกินไม่หมด นะมันเก็บไว้ก็หืนนะฮะโดนอากาศโดนอะไร นะฮะของเมืองจีนก็เป็นแบบนี้ครับเป็น ย่อยๆพอดีคำนะครับ เดี๋ยวมาแกะดูข้างในครับแต่ว่าอร่อยครับผมกินมาสามห่อแล้วครับ สามห่อนี่ไม่ใช่ห่อเล็กนะครับห่อใหญ่อย่างนี้นะ ห่อละสิบสามบาทนะครับ นี่ครับก็อยู่บนรถเมล์นะฮะนี่แถวเตาปูนนะ สังเกตอย่างก็คือว่าเวลากินเข้าไปแล้วมันจะร่วนมากนะครับกรอบ แล้วก็เป็นถั่วตัดที่มีน้ำตาลน้อย นะฮะคือน้อยกว่าถั่วตัด ถั่วตัดแบบโบราณทั่วไปนะฮะน้ำตาลน้อยแล้วแค่ให้เกาะโครงสร้าง ถั่วเข้าไปนะครับเวลาเคี้ยวจะกรอบมากกรอบในปากเลยฮะแล้วก็หอมถั่วคั่วขึ้นมาเลยนะผมใช้เขาผมคิดว่าเขาใช้ถั่วคั่วนะฮะไม่ใช่ถั่วทอด นะครับ นะครับกัดเข้าไป เห็นว่าความเป็นน้ำตาลเนี่ยน้อย ถ้าของแบบเดิมที่ทำกันเนี่ยน้ำตาลเยอะมากครับ มันจะหวานแล้วก็ติดฟันแต่นี้กำลังพอดีครับหวานนะแต่ก็ไม่ได้ติดฟัน แล้วก็มันเข้าเข้ากันกับความมันนะอร่อยจริงๆครับ ก็ ไม่น่าเชื่อครับถ้าใคร ลองซื้อครับกวงเม้งครับอร่อยฮะพีนัทบาร์ นะฮะ ผมเขาไม่มีสปอนเซอร์ให้ผมนะครับ แต่อร่อยจริงๆนะครับ ครับพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ สวัสดีครับ